แชท แป๊บนึง หาก่อน มันต้องมีดิไม่ใช่นี้ เอาล่ะนะครับสวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตหา ฟิลเตอร์แป๊บหนึ่ง แชทเอาเรื่องนะ แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะ แล้วผมจะหาจากไหนทีเนี้ย อันเนี้ยไฟลุกอันนี้ไม่ใช่ วุ่นวอวุ่นวายนะเอาจริงๆแล้ว บอกฮักก็ซาวถอดซ้ำนี่แหละเดี๋ยวสวัสดีคุณบรูโน่เฟอร์นันส์ด้วยแล้วกันบรูโน่เฟอร์นันส์ ด้วยนะฮะอ่ะ มา ก่อนจะเริ่มเดี๋ยวขออนุญาตเข้าก่อนยังไม่ได้เข้ายุทธเลย อ่าฮะ มา ไม่รู้ได้ป่ะแต่ว่าแม่งก็ยังแบบประมาณนี้อยู่อ่ะไม่ได้ขยับหรือว่าลดลงไปหรือน้อยกว่านี้เลยนะครับสวัสดีคุณณรงค์สวัสดีคุณพี่ดอลใช่ไหม สวัสดีทุกคนทุกท่านที่ <coughs> ผ่านเข้ามาใหม่ด้วยกัน โอเคนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับบอลเรื่องไม่ว่าจะเป็นบอล5ลีกใหญ่หรือว่าบอลแต่ละคู่แต่ละลีกที่ว่าทำการปิดไปในช่วง FIFA Day ก็ทยอยแล้วก็กลับมา เตะกันหมดแล้วนะครับทยอยแล้วกลับมาเตะกันหมดแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ตั้งแม่งขึ้น3ช่องไปเลยถึงแม้ว่าอาจจะมีแค่2ขอบคุณคุณตุ๊กตาที่ส่ง เขาเรียกว่าอะไร สวัสดีคุณพี่ทาคิยะเคนด้วยนะครับ เป็นไงพี่ฟุตบอลเมื่อคืน ไม่ได้ดูเลยเมื่อคืนหลุดไปกี่ตัวว่า5ตัวเนี่ยเมื่อคืนหลุดไปกี่ตัว ตัวไหนวะนี่เบียกนี่เบียกไม่ใช่ FC ทารัตไม่ใช่บอร์เนียว กูกดตัวไหนไปอ่ะอดิเลเต้ไม่ใช่ ไม่มีเหรอวะก็มีดิ มันต้องมี อ้าวชิบหายก็คือไม่ได้กดเหรอ อ้าว ชิบหายแล้ว นั่งเล่นทั้งวันกูไม่ได้กดบอลหรอวะเมื่อคืนเนี่ยเพื่ออะไร ต้องมีดิไม่มีเหรอวะโอ้หยาบจัดแต่เมื่อคืนแบบน่าจะสลบฟอร์ตาเล่ บอลขี้เก๊กคาวาซากิ <laughs> น่าจะโดนกันทุกคนแหละนะดูจากทรงแล้วนะครับคาวาซากิฟอร์ตาเล่น่าจะโดนทุกคนแหละ เพราะเห็นว่าโดนยับหมดเลยอ่ะ แต่ก็ไอ้จบยังวะน่าจะจบแค่ 2-1 แล้วมั้งดูทรงแล้วโอ้ 2-2 โดนตีไป 2-2 อีกเหรอ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็โดนมีแค่วิเซลโกเบตัวเดียวมั้งที่เข้าอ่ะถ้าหากว่าหลายๆท่านน่าจะไปนะ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็โดนแดงแพ้ไปแล้วแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่ก็โดนตีเสมอ 2-2 ช่วงใกล้จบเวลาอีกมหากาพย์การหยาบนะ แต่ไม่ได้ไปเลยวันนี้ตอนช่วงบ่ายว่าจะขึ้นอยู่แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อวานว่า อดใจไว้เดี๋ยวบอลก็โตแล้วเดี๋ยวบอลก็ตื่นเดี๋ยวบอลก็เตะแล้วเนื่องจากวันนี้บอลเตะแล้วนะครับน่าจะมาใส่สุดใส่เต็มก็ได้แล้วล่ะ เนื่องจากบอลกลับมาเตะนะครับหลังจาก พักช่วงฟีฟ่าเดย์ไปกลับมาเตะกลับมาทำการอีกครั้งหนึ่งละมาวันนี้นะครับใครที่เพิ่งเจ็บจากเมื่อวานมาหรือยังไงก็ตามวันนี้มาได้เวลาแก้มือกันแล้ว อันนี้ตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้เอาแค่2ช่องแล้วกันอะมาซึ่งบอลใต้รูได้นี้เก็บก่อน โอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบอลสดวันนี้ก็มีให้เล่นกันทั้งวันทั้งคืนนะครับในเรื่องของบอลสดแล้วก็ในเรื่องของบอลกลางค่ำกลางคืนมีให้เยอะหมดนะครับวันนี้ก็มี3ลีกใหญ่ เป็นทางด้านของบุนเดสลาลิก้าและลีกเอิง พี่ๆคิดว่าไงดอร์ทมุนด์กับไฮเดนไฮม์นะครับพี่ๆคิดว่าไงก่อนที่ผมจะวิเคราะห์ดอร์ทมุนด์กับไฮเดนไฮม์ใครชอบไปในทางด้านของตัวไหนบ้างดอร์ทมุนด์และไฮเดนไฮม์ดอร์ทมุนด์ไม่มีใครมีชลอตเตอร์แบ็กที่ว่าโดนใบแดงยานคูโต้ไม่มานะครับ โจนี่เรียน่า คุณพี่ทัคยะเคนบอกว่าดอร์ทมุนด์ 2-1 น่าจะคิดเหมือนกันหมดเลยนะคุณพี่บุญหลาย101บอกว่า ชอบเพดานบนเต็มเวลาใช่ไหมไอ้ดอร์ทมุนด์ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ เพดานบนเต็มเวลาตอนนี้ดอร์ทมุนด์เหลือที่เท่าไหร่เอ่ยขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง เพดานบนเต็มเวลาของดอร์ทมุนด์ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ไหนวะ325ก็คือต้องบังคับ4ประตูขึ้นไปสำหรับคู่นี้ดอร์ทมุนด์และไฮเดนไฮม์ และหลายคนจริงๆนะตั้งแต่เมื่อวานที่ผมพูดถึงแล้วก็จนลากมาถึงวันเนี้ย แต่หลายคนมองว่าดอร์ทมุนด์จะชนะไม่ข้ามกำแพงหมดเลย มีแค่ บางคนที่ว่าใจรักแต่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าที่ผมที่วิเคราะห์เองด้วยแล้วก็พี่ๆทางบ้าน ก็มองว่าดอร์ทมุนด์จะชนะเพียงแค่ชนะไม่ขาดหมดเลยนะที่ผมไล่ถามมา ที่ผมไปไล่ถามมาอย่างนี้ก็คือเขามองว่าดอร์ทมุนด์จะชนะไม่ขาดหมดเลยซึ่งผมก็มีความคิดเห็นไปหนักไปทางด้านนั้นเช่นกันนะ เพราะว่าตอนนี้ไฮเดนไฮม์นะครับเปิดฤดูกาลมาได้ดีตอนนี้เป็นอันดับ1ชั่วคราวนะครับแล้วก็เตะคู่แรกตั้งแต่ พักช่วงฟีฟ่าเดย์ไป เตะคู่แรกเลย ถ้าหากว่าคู่นี้มีผลแพ้ชนะก็ ถ้าหากว่าไม่มีผลแพ้ชนะไฮเดนไฮม์ก็ยังคงอยู่ที่อันดับ1ต่อไปอ่ะ โอ้คุณพี่เจี๊ยบ บอลกลับมาอินเตอร์ตูคูเหรอ มันเตะเมื่อวานไม่ใช่เหรอ อินเตอร์อะไรนะ คุณพี่บอกอะไรอินเตอร์ตูคูพี่เจี๊ยบตูคูมันเตะตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นมันไอ้นั้นมันอันนี้พูดผิดไอ้อันนั้นมันไอ้อะไรวะ TPS ตูคูจำผิดขอโทษทีครับ มันมี TPS มันมี TPS กับอินเตอร์ขอโทษครับพี่เจี๊ยบ เปิดมาค่อนข้างเยอะนะครับเปิดมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ บอลฟินแลนด์เหลืออีกกี่นัดจบฤดูกาลวะฟินแลนด์ ขออนุญาตดูแป๊บนึงว่าฟินแลนด์เหลืออีกกี่นัดจบฤดูกาลอินเตอร์ตูคูจำผิดครับอันนั้นมัน TPS ตูคู อินเตอร์ตูคูเหลืออีกกี่ฤดูกาลปิดอ่ะอินเตอร์ตูคูตอนนี้2ช่วงตัว ไออีกกี่นัดสนอก เหลือเยอะนะยกเว้นเป็นพวกดิวิชั่น2หรือว่าอะไรเนี่ย ถ้าจริงๆแล้วเพดานบนเต็มเวลายังคงเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ อินเตอร์ตูคู <coughs> เพดานบนเต็มเวลาเป็นทางเลือกที่ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะเป็นทางเลือกที่ว่าต้องไปเลยดีกว่า ทั้งอีคินัส IF ทั้งอินเตอร์ตูคู ซึ่งตอนนี้อินเตอร์มันดีแหละนะครับซึ่งตอนนี้อินเตอร์มันฟอร์มดีนะครับมันแม้ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนนับเป็นตั้งแต่20นัดหลังสุดก่อนปิดฤดูกาลก็ได้พวกเขาอินเตอร์ตูคูฟอร์มดีหมดนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วละ มาเจอกับอีคินัส IF ที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังแย่ ซึ่งเรียกได้ว่าไม่มีคะแนนติดมือมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7หากว่าไม่นับนัดล่าสุดที่เสมอ 1-1 แบ่งแต้ม7นัดก่อนหน้าอีคินัส IF ไม่มีคะแนนติดมือเลยยกเว้นนัดล่าสุดที่ว่าเสมอกับไซนัสเอ กับแล้ววะ อ๋อเซนจากอสกี้มา 1-1 แค่แบ่งแต้ม คุณพี่บุญหลาย FC 101บอกว่าแชมร็อกใช่ไหม เพราะอินเตอร์ตูคูผมมองว่ามันชนะได้แหละนะครับมองว่ามันชนะได้แต่ก็ไม่การันตีว่าจะชนะขาด ไอ้พวกบอลฟอร์มดีๆแบบเนี้ยแม่งงานหลายแม่งงานหลายทีละ บอลฟอร์มดีๆแบบนี้แม่งชอบงาน เดี๋ยวก็เสมอบ้างเดี๋ยวแม่งก็แพ้บ้างเดี๋ยวก็อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง เพดานบนเต็มเวลาน่าสนใจกว่านะสำหรับคุณพี่เจี๊ยบใช่ไหมคู่ของอินเตอร์ตูคูอ่ะ เพดานบนเต็มเวลาน่าสนใจกว่าส่วนแชมร็อกนะครับของฟินแลนด์ปะวะ อ่ะ ส่วนแชมร็อกโรเวอร์สนะครับของไอร์แลนด์พูดผิด ส่วนแชมร็อกว่าไงดีอ่ะช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มดีนะ ช่วงตั้งแต่ที่บอลปิดฤดูกาลไอ้พวก5ลีกใหญ่ปิดฤดูกาลไปแรกๆไปใหม่ๆอ่ะ ฟอร์มมันดี แต่มาพักหลังเนี่ยแชมร็อกฟอร์มไม่ดีนะครับ แม่งดีแค่เรียกได้ว่าไงดีแค่ช่วงต้นฤดูกาลแต่พอได้ไปเตะ UCL พอได้ไปเตะยูโรปาลีก ปึ๊บแม่งก็ฟอร์มแย่ไปเลยอ่ะปึ๊บแม่งก็ฟอร์มแย่ไปเลย UCL อ่ะนัดแรกไม่เป็นไรนัด2ก็ผ่านเข้ารอบไปแพ้สปาร์ตาปราก อย่างที่บอกแม่งก็อยู่ได้แค่ต้นๆแหละ แชมร็อกแม่งช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มดีแต่ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอร์แลนด์โอ้นักเตะไอร์แลนด์ติดทีม นักเตะจากแชมร็อกน่าจะไปติดเยอะแหละ เพราะไอร์แลนด์นี่มีจากทีมใหญ่ๆเพียงแค่คนเดียวเองมั้งหรือคนสองคนนี่แหละก็คือไอ คิมินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูของอันนี้ที่ว่าได้ไปติดที่เหลือน่าจะเป็นนักเตะในลีกไอร์แลนด์หมดเลย ที่ว่าติดทีมชาตินะ น่าจะมีนักเตะเหนื่อยๆบ้างแหละ ผมมองว่ามัน ถามว่าพลิกชนะได้ไหมก็มีโอกาสพลิกชนะได้นะเล่นในบ้านตัวเองความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยม แต่มองว่ายากหน่อยนะครับแต่ว่ามองว่ายากหน่อยเพราะว่า ฟอร์มมันไม่ได้ดีถึงขนาดขั้นที่ว่าเปิดมาประมาณนี้ได้อะฟอร์มไม่ได้ดีขนาดนั้น หากว่าฟอร์มมันดีหรือว่ายังไงเนี่ยผมว่ายังคงได้นะแต่เนื่องจากฟอร์มไม่ได้ดีอ่ะเลยไม่ได้การันตีว่าแชมร็อกจะสามารถชนะขาดหรือว่าจะสามารถชนะได้นะ เพราะคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ก็ จะว่าไงดีอะหากว่าเป็นภาคหลังเนี่ยจะเป็นแชมร็อกที่ว่าเก็บชัยไปได้ตลอด โอเคปักหมุดได้เพราะว่า บางทีถ้าเกิดพิมพ์เองมันก็ปักไม่ได้มันก็ไม่ค่อยได้เนาะ ก็ทีมงานปักหมุดเองแล้วกันอ่ะโอเคสวยเยี่ยมยอด มะพร้าวดอง ผมมองว่าแม่งชนะไม่ขาดหรอก ผมมองว่านัดนี้ยังไงแม่งก็ชนะไม่ขาด ได้พักจากยูโรปาลีกไปแล้วก็จริงแต่สุดท้ายก็ต้องมาเตะในเนชั่นลีกอีกไอร์แลนด์นะครับ มองว่ายาก นะครับผมมองว่ายากมากๆนะครับมองว่ายากมากๆเพราะว่าแม่งมี นักเตะช่วงนี้เหนื่อยมากๆบอกเลย ในแต่ละลีกในแต่ละอะไรก็ตามนักเตะ ปีนี้แล้วกันนักเตะฤดูกาลเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยมากเหนื่อยทุกทีมเหนื่อยทุกลีกแน่นอนเพราะว่าโปรแกรมเตะของพวกเขาเพิ่มมาจากเดิม แค่5ลีกใหญ่นี่ก็แม่งไหนจะไปทัวร์เตะบอลถ้วยเตะบอลถ้วยตัวเองเตะบอลลีก ไหนจะไปถ้าเกิดได้เล่นยูโรป้าได้เล่น UCL ได้เล่นคอนเฟอเรนซ์เงี้ยเหนื่อย แค่นั้นไม่พอไปเตะเนชั่นลีกอีกครับและเนชั่นลีกแม่งเป็นระบบลีกใช่ไหม เนชั่นลีกจะเป็นระบบลีก คือแบบว่ากูต้องสู้แบบเพื่อจะเอาถ้วยลีกไม่พอกูต้องสู้เพื่อจะไปเอาถ้วยเนชั่นลีกอีก โปรแกรมเตะของปีนี้นะ ใน5ลีกใหญ่ประมาณ80กว่าโปรแกรมเตะบอลนะ สภาพเถอะคือบอกเลยว่านักเตะซีซั่นเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นเจ็บหลายๆคนเลยแหละ เชื่อไหมอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมว่าเดบรอยเจ็บอีกแน่ของแมนซี เดี๋ยวนักเตะแมนยูเจ็บเดี๋ยวนักเตะโอ เยอะนะครับปีนี้น่าจะเจ็บเยอะมากเพราะโปรแกรมบอลแม่งเตะรัวๆเตะทีๆอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้นักเตะเหนื่อยๆมาด้วยผมเลยมองว่าแต่ละทีมที่เปิดมาแพงๆเปิดมาเยอะๆเนี่ยโอกาสข้ามกำแพงค่อนข้างยาก แล้วก็ผมก็ชอบไปที่ซิลิโกโรเวอร์สมากกว่าด้วย สำหรับผมนะผมว่าผมชอบไปที่ซิลิโกโรเวอร์สมากกว่าด้วยผมเลยมองว่าซิลิโกโรเวอร์สค่อนข้างน่าสนใจกว่าถึงแม้พวกเขาจะแพ้แต่ผมมองว่าแม่งแพ้ไม่ขาดหรอก สำหรับผมเลยนะถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ผมมองว่าแม่งแพ้ไม่ขาดแน่ซิลิโกโรเวอร์ เร็วอ่ะสักครู่นึงเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งอีกทีนึงแล้วกันสวัสดีคุณพี่ทีด้วย ริวฮิวใจอ่ะ นะคุณพี่ทีนะริวฮิวใจอ่ะบอกตรงๆเลย ริวฮิวใจริวมีใครอ่ะ มีโจนาธานเดวิดมีลากาเซตป่ะ มีริวมีโจนาธานเดวิดมีอเล็กซองเดลากาเซตโอ้โหสภาพสพพุลนอม ตึงๆทั้งนั้นน่ะตึงๆทั้งนั้นแซงเอเตียนน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาจากลีกเดอ สภาพเอาไปสู้มีใครวะ มีโจนาธานเดวิดโจนาธานเดวิดแล้วก็กุดมุนซัน ลากาเซตไปไหน อังเคลโกเมสอังเคลโกเมสกาเบรียลกุดมุนซันแล้วก็ เลมิกาเบราโจนาธานเดวิด สภาพเถอะมาเจ้าอะไรไปสู้อ่ะจริงๆนะ แซงเอเตียนน่ะ พิมพ์ราคาสวยๆดีๆอ่ะ แต่รีวใส่ไปเถอะนะครับรีวใส่ไปเถอะราคา 0.75 น้ำสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยมีไหมเห็นสักเท่าไหร่นะ ถามว่ามีไหมมีมันก็มีมาบ่อยมีไหมให้เห็นบ่อยแหละแต่ว่า ไม่ค่อยมากับรีวพวกนี้ไม่ค่อยอาจจะแบบไม่ค่อยมากับลีกพวกนี้ คุณพี่ทีนะครับรีวฮิวใจ ใส่ไปเถอะนะครับยังไงไม่น่านี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วไม่ใช่ไม่น่าไม่มีพลาดอยู่แล้วแหละ ฤดูกาลที่แล้วก็นั่นแหละ แมตช์จำเลยแหละเจอแซงเอเตียนสภาพแซงเอเตียนเราไปสู้อ่ะ แซงเอเตียนมีใครแซงเอเตียนมี อิบราฮิมาวาชี ถึงแม้ว่าอาจจะมีการเสริมทัพมาดีก็ตามอ่ะแต่ว่าเจอกับริวที่ ริวที่แบบว่าช่ำชองใน ลีกสูงสุดอยู่แล้วมองว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากที่ว่าจะ ยังไงก็ยากนะครับแซงเอเตียนยังไงก็ยาก